ครับก็เจอปลาทูน่านะครับหรือว่าปลาสะเอะหนึ่งตัวนะครับก็ตัวใช้ได้เลยนะครับ มันอยู่ในรูลึกนะครับไม่สามารถว่าจะยิงได้เดี๋ยวลองเอา อ่าเบ็ดย้อนลงไปดูนะครับ เพื่อจะได้ตัวนะครับ ก็คือเหยื่อที่จะเอาย้อนนะครับ ก็เป็นปลาที่ห้ามาได้เมื่อตะกี้นะครับ ลองย้อนดูนะครับ เดี๋ยวลองไปดูไม่ดีมันอยู่แบบเรือ ครับก็ผมได้ได้ย้อน เหยื่อไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนกันก่อนนะครับแล้วก็คอยลงลบมาดูนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะกินเหยื่อไหมนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูปลาที่ปลาทูน่านะครับว่ามันจะกินเหยื่อไหมนะครับผมย้อนไหม ไม่อยู่ นี่ครับ เอฟ ซี ตายแล้วนะครับปลาทูน่านะครับ โยนเบ็ดไปนะครับชุดตายมันก็มากินนะครับ ตายมาเร็วนะครับ นี่ โอ้ย สุดยอดเลยนะครับ ไม่นึกว่ามันจะกินนะครับ โยนไว้นะครับแล้วก็ขึ้นไปหาปลาด้านบนนะครับสุดท้ายกว่าวันนี้ผมทำได้แล้วนะครับปลาสะเอะนะครับหรือว่าปลาทูน่า ใส่ซ้วยนะครับใส่ซ้วย นี่ สุดยอดเลยนะครับ
น้องกลองกลองเร็วอุ้ย มันกินอยู่นานเร็ว เกือบรุดนะครับ มันรอยรอยมันกินอยู่นานเลยครับนี่ครับ แล้วก็นี่ครับ มันกัดตัดเบ็ดเกือบกัดแล้วนะครับนี่ ดีดีว่าจับไปตั้นนะครับ จับมือดีจับมือดี ดี ไม่ต้องไม่ต้องกัน เชือกรู้กัน นะครับ ก็วันนี้ เจอแล้วนะครับแล้วก็โยนเหยื่อตั้งไว้นะครับแล้วก็ขึ้นไปหาปลาด้านบนนะครับลงมาตึงก็กินเหยื่อเอ่อที่ว่าผมใส่นะครับวันนี้ผมใส่เหยื่อปลานะครับ ตัวนี้ก็โยนที่ประมาณสักหนึ่งกิโลได้นะครับนี่นี่นี่ ปลาสะเอะนะครับหรือว่าปลาทูนา ใส่สวยแล้วนะครับตัวนี้ เอาครับ